ใครเอามาวางเนี่ยเกะกะโต๊ะคนอื่นจริงๆเลย เอ้ยไอ้รับไปดิ
ให้ฉันเหรอ
อืม
ขอบใจนะ ชอบนะงั้นเหรอ
โห เค้กน่ากินอ่ะขอกินบ้างดิแก
เฮ้ยไม่ได้
เอา ห่วงอะไรเนี่ยปกติแกก็แบ่งของกินฉันทุกอย่างอยู่แล้วนี่
แต่อันเนี้ยสาวให้มาเว้ย
สาวที่ไหนเหรอ
ก็น้ำว้าตัวท็อปของแผนกเราไง
น้ำหวานเนี่ยนะ
อืม นี่แถมยังมีข้อความติดมาด้วยนะ ว่าชอบนะเนี่ย
แล้วแกจะดีใจอะไรนักหนาเนี่ย ชอบน้ำว้าเหรอ
อืม ก็สวยดีนะ แล้วที่สำคัญนะไอ้อาร์ที่เป็นคู่ปรับของฉันน่ะมันก็ชอบน้ำว้า ทีนี้แหละไอ้อาร์ตได้ชักดินชักงอตายแน่
น้ำว้า น้ำว้า รู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็ ก็ดีก็โอเคสบายดี
ขนมหวานๆกับไอดีไลน์ ไอ้เรานี่มันฉลาดจริงๆ
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย มีแต่คนเอาอะไรก็ไม่รู้วางไว้ที่โต๊ะเต็มไปหมดเลยถังขยะก็อยู่ไกลอีก อาร์ตอาร์ตอาร์ต
ว่าไง
อืมให้
ขอบใจมากนะเดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลย
อืม
ทิ้งไลน์ไว้ให้ซะด้วย ว้าว ใช้รูปแมวเป็นรูปโปรไฟล์ซะด้วย งั้นเราเปลี่ยนเป็นรูปหมาดีกว่า ขนมน่ากินมาก
ยิ้มเลยวะ
ก็ ฉันเอา ไอ ดี ไลน์ใส่เข้าไปในกล่องขนมแล้วก็เอาไปให้น้ำว้าและตอนเนี้ยน้ำว้าก็ทักมาแล้วด้วย
แกแน่ใจเหรอว่าเป็นน้ำว้า
ก็ฉันเอากล่องขนมไปให้ที่โต๊ะน้ำว้าก็ต้องเป็นน้ำว้าสิ ถามแปลกๆ
อ้าวสวัสดีอาร์ต
แหม เพิ่งจะคุยกันเสร็จเมื่อกี้ อ่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีไอซ์
ครับ
สวัสดีจ้ะแพท
อืมบัดดี
เฮ้ย วันนี้อากาศก็ดีอารมณ์ก็ดี ไม่น่ามาเจออะไรที่เป็นมลพิษทางสายตาเลย ว่าไหมแพท
มลพิษอะไรวะ
เสียงอะไรมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ข้างหูวะ
แกเรียกฉันมาทำไมเนี่ย
ผู้ชายนี่มันอะไรกันนักหนาเนี่ย จะแข่งขันกันให้มันได้อะไร
ก็ศักดิ์ศรีไง ผู้หญิงแบบแกเนี่ยไม่เข้าใจหรอก เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะวันเนี้ยฉันจะนัดน้ำว้าออกไปแล้วก็ขอเป็นแฟน ดูนะทีเนี้ยไอ้อาร์ตเนี่ย เจ็บใจแน่นอน
ตกลงว่า แกชอบน้ำว้าจริงๆใช่ไหม
แกจะถามอะไรนักหนาเนี่ย
เออ งั้นไม่ถามก็ได้ ตามใจแกแล้วกัน
เย็นนี้เจอกันที่สวนสาธารณะข้างออฟฟิศ เอาเหรอเว้ยไอ้อาร์ต จะได้มีแฟนกับเขาสักที
แกมาทำอะไรที่นี่วะ อย่าบอกนะ ว่าแอบตามฉันมาเนี่ยฮะ
ตลกละ สาวนัดฉันมาเจอเว้ย
อ๋อเหรอ อย่างแกเนี่ยนะมีสาวชอบด้วยเหรอ
แล้วแกล่ะ ไม่ยืนทำอะไร ไม่ยืนโบกรถเมล์หรือไงแถวเนี้ย
ฉันนัดเจอสาวที่นี่ ว่าจะขอเป็นแฟนวันนี้ แกอยากรู้ป่ะว่าเป็นใคร
ไม่เอาอะไม่อยากรู้
แต่ฉันอยากบอกเว้ย
ศาสตร์จริงๆเลยนะ
ปากดี อีกเดี๋ยวก็จะปากดีไม่ออกละ เพราะว่าคนที่ฉันนัดมา ก็คือน้ำว้าไง
<laughs> ตลกละนายอะ น้ำว้าเนี่ยจะมากับนายได้ไง ก็น้ำว้าเนี่ยเป็นคนนัดให้ฉันมาที่นี่
ฮะ ไม่จริงเว้ย ฉันเนี่ยเป็นคนนัดน้ำว้าเองกับมือเลยนะเว้ย ไม่มาเจอที่นี่แถมน้ำว้าก็ยังตอบตกลงด้วยนะ เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวแกดูนี่ ถึงแล้วนะครับ อย่าบอกนะ เชี่ย
เอ้าหนุ่มๆมาแต่เช้าเชีย
เอ้ยนี่แพท ทำไมแกแต่งตัวอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่สวยเหรอ
ก็งั้นๆแหละ
สวยมากเลยแพท
ขอบใจจ้ะ
เออน้องแวนครับเออพี่ขอไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เว้ย
อะไรของแกเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ได้ไงวะ
ทำไมน้ำว้าขำแบบนั้นน่ะ เรื่องเมื่อกี้บอกนะว่าน้ำว้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อือฮึ
น้ำว้า ขอคุยด้วยหน่อยดิ
มีอะไรอ่ะ
น้ำว้าชอบไอหรือเปล่า
ฮะ ทำไมถามแบบนั้นน่ะ
ก็เห็น น้ำว้าแชทไลน์กับไอทุกวันนี่
บ้าเราไม่มีไลน์ไอซ์ซะหน่อย
อ้าว ก็วันนั้นที่ไอมันเอากล่องขนมมาให้น้ำว้าแล้วก็ ไอดีไลน์ด้วยไม่ใช่เหรอ
กล่องขนมเหรอ กล่องขนมกล่องอ๋อ กล่องขนมนั่นน่ะฉันให้อาร์ต
เอ้า งั้นก็แสดงว่า แชทที่ไอคุยด้วยก็คือ ไอไอเอ้ยขี้มโนจริงๆเลยนี่น้ำว้ารู้ป่ะ ว่าไอน่ะมันนัดเจออาร์ตที่คิดว่าเป็นเธอเพื่อจะขอเป็นแฟนวันนี้
โอ๊ยหัวจะปวดนี่ฉันเผลอทำอะไรลงไปเนี่ย
แต่ก็ โล่งอกไปที
แพท นี่ เธอชอบไอซ์เหรอ
<coughs> แต่ ไอก็คงไม่ชอบฉันหรอกดูสิมีตรงไหนที่น่ามอง
แพท ผู้หญิงทุกคนน่ะมีความสวยเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ ก็แค่ปรับนิดแต่งหน่อย ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ใจตัวเองหรอกจนกระทั่งวันที่เสียเราไปนั่นแหละนี่ เดี๋ยวฉันน่ะ จัดการเอง
แบบนี้น้ำว้าก็รู้แล้วนะสิ เรื่องเรากับไอ้ไอ้อะ ที่เข้าใจผิดแชทคุยกัน
อืม
น่าอายชะมัดเลย ทั้งนกทั้งนาย อยากแทรกแผ่นดินหนีจริงๆอะ
รู้ได้ไงว่านกอ่ะ ยังไม่ได้บอกเลยว่าชอบหรือไม่ชอบ
หมายความว่าไง เอ้าพูดมาสิ น้ำว้าพูดมาสิ
นี่
แพท แกทำอะไรฮะ
แกนั่นแหละทำอะไร อย่ามายุ่ง แกหึงเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้หึงซะหน่อย ฉันแค่ห่วงแกเฉยอะกลัวว่าแกจะตามผู้ชายไม่ทัน
ถ้าไม่หึงก็ไม่ต้องมายุ่ง ฉันจะตามทันหรือไม่ทัน มันก็เรื่องของฉัน แกเป็นแค่เพื่อน ไม่ต้องมาล้ำเส้น
เออ ฉันชอบแก แล้วก็หึงแกด้วย
แล้ว น้ำว้าล่ะ
นวะ ฉันไม่ได้ชอบ ฉันแค่อยากจะเอาชนะไอ้อาร์ตมันเฉยๆอะเห็นมันชอบน้ำว้า ฉันเลยแค่อยากจะแกล้งมันเฉยๆอะ
แล้วแกชอบฉันจริงๆหรือว่าแค่ห่วงก้างเพราะว่าฉันสวยขึ้น
ก็ชอบจริงสิวะ ถึงว่า แกจะไม่ได้แต่งตัวสวยขึ้น ฉันก็ชอบแกอยู่ดี ฉัน แค่ คิดว่าแกจะไม่หนีจากฉันไปไหนอ่ะ ฉันเลยไม่กล้าพูดความในใจออกมา ฉันขอโทษที่ให้รอนะ
อืม ยกโทษให้ก็ได้
แล้ว แกชอบฉันปะ
ไม่ชอบมั้ง
โอ้ยพอแล้ว โอ้ยพอแล้ว เอา ลงเอยกันสักทีนะแพท
ขอบใจมากนะน้ำว้า
งั้นก็ สงบศึกนะเว้ยไอ้
ไหนๆก็ happy ending กันละ ไปกินข้าวกันเลยไหม ทั้งหมดนี่เลย
เอาดิ
งั้นไออาร์ตเลี้ยงนะ ไออาร์ตเลี้ยง
หมอไอซ์คะ มีเคสคนไข้ค่ะ ชะเง้อมองตามเป็นหมาหิวกระดูกเลยนะ
เปล่านะคะ
แต่ถ้าเธอจะมองเนี่ยมันก็ไม่แปลก เพราะหมอไอซ์เนี่ยทั้งหล่อแล้วก็เก่ง แต่ว่าน่าเสียดายนะ หมอเขามีแฟนแล้วอะ
แฟน
ใช่ ฉันไง แฟนหมอไอซ์ เราคบหาดูใจกันอยู่อะ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องของเรา ส่วนเธอ รู้แล้วก็เงียบปากเอาไว้ด้วย แต่ที่ฉันบอกเธอเนี่ย ก็เพราะว่าฉันดูออกไง ว่าเธอคิดยังไงกับหมอไอซ์
ค่ะ ฉันจะจำไว้ค่ะ
ไปดูคนไข้ได้แล้วไป หมอไอซ์คะผอมาค่ะ สวัสดีค่ะผอวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะ
ขอบใจจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอไอซ์เป็นยังไงบ้างคะ ย้ายมาทำงานที่เนี่ยเหนื่อยน้อยลงไหมคะ
ครับ ขอบคุณผอที่กรุณานะครับ
แหมหมอไอซ์ก็พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่เก่งขนาดเนี้ยเป็นเกียรติกับโรงพยาบาลของเรามากกว่าค่ะ
นี่ ลืมมารยาทไว้ที่บ้านหรือไงฮะ นี่คุณแอนเจ้าของโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ คุณแอน
อิงฟ้า เรียกผอสิเรียกคุณแอนได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอก เป็นยังไงบ้างจ๊ะ พยาบาลจบใหม่ทำงานที่เนี่ยเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยค่ะ
นี่ผอไม่ใช่เพื่อนเล่นนะอิงฟ้า
ฉันไม่ถือหรอก เออหมอไอซ์เดี๋ยวเข้าไปคุยกับฉันในห้องทำงานหน่อยนะพอดีว่าฉันมีธุระจะคุยด้วยอะ
ครับ
หมอไอคะ หลับเหรอเนี่ย ปลุกดีไหมนะ แต่ว่าผอให้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกัน อืม ปลุกดีกว่า เดี๋ยวหมอไอไม่ได้กินข้าว หมอไอคะ หมอไอคะ หมอไอคะ
หมอ ทำอะไรอ่ะ
คือว่าเมื่อกี้มันอุบัติเหตุอะค่ะ
พิมพ์ คุณทำอะไรของคุณ
หมอไอ้นั่นแหละทำอะไร
เมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุ อีกอย่าง ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายคุณด้วยซ้ำ
หมอหมายความว่ายังไง
ก็ผมไม่ได้เป็นอะไรกับคุณนี่ ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับคุณทั้งนั้น
หมอพูดแบบนี้ได้ยังไง และที่ผ่านมามันคืออะไรอะ และที่พิมทำทุกอย่างให้คุณนะหมอ หมอไอ้เลิกโกหกตัวเองซะเถอะ พิมพ์บอกอิงฟ้าหมดทุกอย่างแล้ว ว่าเราเป็นอะไรกัน
อิงฟ้าขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้หมอไอซ์กับพี่พิมพ์ทะเลาะกัน หมอไอซ์ไม่ต้องโกหกหรอกค่ะ อิงฟ้ารู้เรื่องพี่พิมพ์กับหมอไอซ์แล้ว พี่พิมพ์คะ ขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้มันก็แค่อุบัติเหตุนะคะ อิงฟ้าแค่มาตามหมอไอซ์ ตามคำสั่งของผอเท่านั้นเองอะค่ะ งั้น อิงฟ้าขอตัวก่อนนะคะ คุณหมอตามมาทำไมคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์เข้าใจผิดหรอก
นี่ ไม่คิดจะฟังกันบ้างเหรอ เจ็บมากไหม ขอโทษนะ ที่เมื่อกี้ปกป้องอะไรเธอไม่ได้เลย
มาแล้วเหรอ เยหน้าด้าน ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหน้าตาซื่อๆใสๆแบบเนี้ย มันร้ายใช่ย่อยนะ นี่มาทำงานหรือมาหาผู้ชายอะคะนางอิงฟ้า
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรอ่ะ ที่นี่มันโรงพยาบาลนะ ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้
ก็อิงฟ้าน่ะสิคะคุณแอน คงอยากจะได้ผู้ชายดีๆแบบหมอไอซ์ ก็เลยทำเรื่องน่าเกลียดพวกเนี้ย
ไม่จริงนะคะ
เนี่ย เลิกแถได้แล้วอิงฟ้า รูปพวกเนี้ยเธอก็คงจะถ่ายเอาไว้เพื่อดิสเครดิตหมอไอซ์ละสิ เมื่อวานเนี่ย ฉันก็เห็นอยู่ว่าเธอพยายามเข้าหาหมอไอซ์ ฉันเลยอยากจะเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องของเธอจริงๆว่าเป็นครอบครัวแบบไหนถึงได้มีลูกหลานไร้ยางอายแบบนี้
ก็หน้าแบบนี้ไง
คือ หมายความว่าไงคะ
ฉันเป็นพี่สาว ของคนที่เธอเนี่ยเพิ่งด่าว่าไร้ยางอายไง คุณพยาบาลพิมพ์
พี่สาว แต่ถึงจะเป็นน้องสาวผอ.แต่เธอคนนี้ก็ทำเรื่องไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ดีตรงไหน เพราะว่าหมอไอซ์เนี่ย ก็คือคนที่ฉันเนี่ยจะทาบทามให้กับน้องอิงฟ้าของฉันอยู่แล้ว
ฮะ
ผอมีอะไรครับ
อยู่ด้วยกันสองคนแล้วเนี่ย จะเรียกผอทำไม
ครับพี่แอน ว่าไงครับ
น่ารักไหม
อะไรน่ารักครับ
อิงฟ้าไง
ก็เหมือนเดิมครับ
อะไรเหมือนเดิม
ก็ น่ารักเหมือนเดิมครับ
นี่ พี่อุตส่าห์ให้อิงฟ้ามาทำงานที่นี่อ่ะ ไงเย็นชากับน้องสาวพี่จัง
ก็ดูเหมือนอิงฟ้าจะจำผมไม่ได้สิครับ ผมไม่รู้จะเข้าหายังไงดีอะ
เจอกันครั้งแรกก็ตกหลุมรักเขา เจอกันครั้งที่สองแต่ว่าเขาเนี่ยก็ดันจำไม่ได้อ่ะ
พี่แอนไม่ต้องมาแซวผมเลย ผมเลือกมาทำงานที่โรงพยาบาลพี่แล้ว พี่แอนก็ต้องจัดการเรื่องน้องสาวพี่ให้ผมดิ
อุ้ยพี่จัดการไม่ได้ เพราะว่าอิงฟ้าเนี่ยมาอยู่ที่นี่ในฐานะพยาบาลไม่ใช่น้องสาวพี่ นายต้องจัดการเอง
แล้วทำไมพี่ไม่บอกคนอื่นล่ะครับว่าอิงฟ้าเป็นน้องสาวพี่
แล้วจะบอกทำไมเล่า คนอื่นไม่รู้อ่ะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องทำตัวหลายมาตรฐาน ว่าแต่นายอ่ะอย่าหลุดก็แล้วกัน แล้วจะทำอะไรก็รีบๆทำ เตือนไว้ก่อนนะ น้องสาวพี่อ่ะคนจีบเยอะนะจ๊ะ เฮ้ย น่าสงสารเนาะ
เคยเจอเมื่อไหร่คะ ไม่เห็นจำได้เลย
มันนานมาแล้ว จำไม่ได้อ่ะก็ไม่แปลกหรอกโก๊ะขนาดเนี้ย
แต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณหมอไอซ์ แล้วก็พี่พิมพ์ เป็นแฟนกัน
ไม่จริง นี่คุณไปพูดอะไรกับอิงฟ้า
พิมก็บอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันไงคะ
เราไปคบกันตอนไหน
และที่ผ่านมาเราคบกันไม่ใช่หรอ ฉันทำดีกับคุณ คุณก็ทำดีกับฉัน ฉันซื้อของให้คุณ คุณซื้อของให้ฉัน เราไปกินข้าวด้วยกันไลน์คุยกันทุกวัน แบบนี้ยังไม่ใช่แฟนอีกเหรอหมอไอซ์
เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน คุณทำดีกับผม จะให้ผมทำเลวกับคุณเหรอ และการที่คุณซื้อของมาให้ผมอะ ผมก็แค่ซื้อตอบแทนคุณ เพราะผมเกรงใจ และอีกอย่างนะ เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ การที่ไปกินข้าวด้วยกันเนี่ย มันก็เรื่องปกติ และเรื่องที่เราคุยไลน์กัน ก็มีแต่เรื่องเคสคนไข้ ผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลย
ไม่จริงอะ หมอไอซ์โกหก ตั้งแต่ที่มีนางอิงฟ้าเข้ามาที่นี่อะ หมอก็เปลี่ยนไป ถ้าไม่มีมัน หมอก็ยอมรับแล้วว่าหมอรักพิมพ์อะ พิมพ์จะไปจัดการมัน
นี่พิมพ์ ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนนะ คุณเลิกยุ่งกับอิงฟ้า และผมก็ขอย้ำอีกทีนะ ว่าผม ไม่ได้คิดอะไรกับคุณ
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะเธอสินะ
คุณพูดแบบนี้ก็เข้าข้างน้องตัวเองสิคะ
ฉันไม่ได้เข้าข้างน้องสาวฉัน แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากการที่เธอเนี่ยคิดไปเอง และไอ้รูปภาพทั้งหมดที่เธอเอามาเนี่ย ถ้าให้ฉันเดานะ มันก็เป็นนอกเวลางานด้วยใช่ไหม แล้วมันก็เป็นนอกโรงพยาบาลด้วยใช่ปะ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องที่เธอเนี่ย ทำร้ายร่างกายน้องสาวฉัน เรื่องนี้ฉันรับไม่ได้ เธอขาดการควบคุมอารมณ์แบบนี้ จะดูแลคนไข้ยังไง ในฐานะที่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนี้ ฉันขอไล่เธอออก
เออ ออกก็ออก ไม่อยู่ก็ได้เว้ยไอ้โรงพยาบาลไร้มาตรฐานแบบเนี้ย คนอย่างฉันน่ะไม่ต้องง้อพวกแกหรอก
ทีนี้ เข้าใจแล้วนะ เชื่อแล้วใช่ไหมว่าผมโสด
ค่ะ <laughs> อันนี้เวลางานเนาะ เอาไว้เลิกงานอ่ะค่อยจีบกันดีกว่า ดีไหมจ๊ะ อืม หวานเชียว
น่ารักดีนะครับคู่นี้